อ๋อหมอลำมาไสนี่
โอ้หมอลำจะได้ลิเกตัวนี้
เอาลิเกติครับ
แม่นลิเกเด้
ลิเกติ
ตัวแรก ม่อนม่อนไปแต่งตัวแม่ม่อนมันสิบ่ทันนี่นั่น
พากันไปอั่นลำถ
ไปลำถวายมามาว่า
ถวายผู้ใด
ฮะ
เพิ่นบอกป่ะ
เพิ่นเพิ่นให้ไปลำถวาย
โอ้
ก็เลยจะบ่ฮู้เรื่องหยังดิ
ลำวางเลย ได้ลำอยู่ติ
ลำเหรอเนาะทั้งร้องทั้งลำพุ่นเหรอ
ล่ โอ้ละห้องในนี่สิบ่
เฮ้ยพุ่นเหรอเนาะทั้งร้องทั้งลำพุ่นเหรอเนาะมามา
สอยดาวครับได้ยินว่า ลูกสาวมาสอยดาวอยู่นี่ว่าซั่นคือว่าท่านเห็นน้อนี่ยังหานำหาเพิ่นก่อนเออบอกอีกแล้วพนักทางนั้น
ครับที่กองอำนวยการนะครับยังมีขันครูอยู่นะครับ 99 บาทนะครับอ่าเหลือไม่ไม่มากนะครับ มีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ ครับ
พัดลมพัดลมออกไปแล้วสองเครื่องคือจะบ่ให้ไผทายรูปน้ำแน่โอ้ยคนโศกดี
ท่านใดสนใจนะครับที่กองอำนวยการนะครับ
ใส่นี่บอกคนโศกดี
ขอขอขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ
ก็ยังมีขันครูอยู่นะครับ
มาถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะ
อาจารย์ตนุนะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งเนาะ
เออแพงมานี่ ถ่ายรูปนะถ่ายรูปเออทอดมานี่มานี่มานี่เอา
หลวงพ่อโชคดี ครับ พอดีอายุยาวนานมา 11 ปีแล้วก็เป็นหลวงปู่
อาจารย์ชยาครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับเอ่อท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
เชิญครับ
ตอนนี้ก็ใกล้จะสามทุ่มแล้วนะครับอ่าเชิญด้านหลังเวทีนะครับ เราจะขึ้นเปิดงานนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้มีความสุขในการชมมหรสพนะครับอ่าเชิญเชิญนะครับอ่าท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับอ่าอีกสักครู่นะครับท่านท่านประธานก็จะเดินทางมาถึงนะครับ แล้วก็จะได้ร่วมกันเปิดงานเลยนะครับอ่าเชิญต่อเลยครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับในอีกสักครู่นะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะเปิดทำการแสดงแล้วนะครับขอเรียนเชิญพี่น้องนะครับที่เอ่อร่วมชมหมอลำนะครับ ซื้อบัตรผ่านประตูได้นะครับ อยู่ทางด้านในนะครับ
สวัสดีค่ะ
ในราคา 120 บาท บัตรมีจำนวนจำกัดนะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะเปิดทำการแสดงแล้วนะครับณโอกาสนี้นะครับ ขอถ่ายภาพด้วยหน่อยนะครับพระเอกพระเอกถ่ายรูปบอกนี่ครับถ่ายนะสามคนนี่มาเร็ว
หมดแล้วหมดเลย
ถ่ายอีกถ่ายอีกถ่ายอีก
เรียกสามคนอีกสองคนเดินนำหน้าก็น้อยใจแย่สิ
ถ่ายรูป มามามานี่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 เออ
โอ้โห ลากเลย
มานี่มานี่หมัดมือศกแล้วเนาะพอพญาเลยเนี่ยเอาหนึ่งสองสามแช่
ครับท่านนะครับ พ่อโชคดีอ่าวันนี้ได้ครบรอบนะครับ 11 ปีเราก็ได้มา
ขอบคุณครับ ขอบคุณทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับแต่ก่อนผมกับแม่นี่สิละ แมนตอนนี้เป็นพ่อพญาแล้วครับพี่น้องยังร่วมบูชานะครับ ขันครูนะครับอ่า
99 บาทครับ
ครับผมเชิญเลยนะครับ พี่น้องที่จะชมหมอลำนะครับ ซื้อบัตรผ่านประตูได้นะครับ อยู่ทางด้านในนะครับอ่าบัตร 120 บาทนะครับ หมอลำจะเปิดทำการแสดงแล้วนะครับเชิญเลยนะครับ ด้านในเลยนะครับ พี่น้องครับอ่าเชิญนะครับด้านในนะครับหมอลำจะเปิดทำการแสดงแล้วนะครับ
เอ่อเจ้าภาพ
ครับประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับสำหรับกองอำนวยการนะครับ
เจ้าภาพเพชรฮอดซุ่มดอกไม้ครับพี่น้องครับ
ก็ยังมีนะครับชุดขันครูอยู่นะครับ 99 บาทนะครับรอท่านอยู่นะครับ
มองไทยโลกมีฮอดซื้อพุ่นล่ะอุ๋งอิ๋งพ่อโจ
นะ ถ่ายไปจนถ่ายไปเยอะแยะแล้วครับ
พุ่นแล้ว มาเบิ่งหลวงพ่อครับพี่น้องครับ พระเจ้าเฮ็ดดีดีครับเออพระพุทธรูปนั่งอยู่ในอุ้งมือพุ่นล่ะครับงามครับพี่น้องโอ้ยวิธีการมาเดียว
นะครับสำหรับท่านที่มาถึงบริเวณวัดบริเวณงานแล้วนะครับ
อามาเดียวก็ได้ไปไหว้แล้วครับเมื่อกี้ครับพี่น้องครับขอพรให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนครับ FC สาวน้อย
ตอนนี้ช่องจำหน่ายตั๋วก็รอท่านอยู่นะครับ
ผู้หักผู้แพง
120 บาทนะครับ ดูได้ยันสว่าง
แม่บีก็มาฮอดแล
ส้วัสดีค่ะ
ว เออได้หยังอะแนวใด
ได้ของดีจ้ะ
อันนี้ไปร้อย
อะท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะสอยดาวของเรานะคะยังวันยังเหลือ
ไปลอยไปร้อยเอาเต็
หลวงพ่อเพิ่นเอาให้เมื่อกี้เนี่ย
เพียบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นจักรยานนะคะ กระเป๋าเงินล้านก็มีนะคะ พี่สีหนุ่มพี่สีหนุ่มตอนนี้กระเป๋าเราออกหรือยังคะ
บรรยากาศครับ
พี่หนุ่มเราไปไหนแล้วอะ
กระเป๋ากระเป๋าออกไปหลาย
คนคือสิหลายเนาะจ้ะ
ไม่ได้คนไหลเก่าแล้วครับพี่น้องเพราะว่าบุญใหญ่เพิ่น
ใบแล้ว
จักรยานจักรยานก็ยังไม่ออกนะคะ
กระเป๋าออกก็จักรยานก็รอ
อะใครอยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ลูกสาวพระ
ก็อยู่
นะคะ
ท่านแล้วตีลูกสาว
พัดลมออกไปทั้งกลางวันนะครับ
ยังเลยจ้ะ
อะใครอยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะอย่าลืมนะคะ
ตลอดวันเลย ครับ
อ่าไหว้ขันครูนะคะของเรานะคะขันครูของหลวงพ่อโชคดีนะคะ ขันครู 99 บาทนะคะ
ครับผม
99 บาทยังไม่พอคุณยังได้ลุ้นนะคะลุ้นรางวัล 20 บาทนะคะ เป็นจักรยานนะคะยังไม่ออกเลยนะคะ สอยได้สอยเอานะคะโอ้บอกภาษาไทยเก็บกงลิ้นจังไดหรอกบอกภาษาบ้านเฮาเนาะอะ20 บาทได้แลกได้หยังเนี่ยมือมือมือมันมาอะจกเอารางวัลก็อยู่สูงสูงๆเลยเด้อ
อาจารย์ผูกแขนให้
อะสอยสูงสูงๆอะสอยอะสอยเอา
เจ็ด
บอกก็หลับแน่โอ้ยเนาะ
สาธุสาธุเด
โอ้ ย
แม่สงสัยอัน้นี้จะเป็น
อ
นาน
โอ้โหนี่อันนี้เป็นนี่แน่เลยอะ
เป็นอะไรเป็นหนี้เหรอ
รถเบนซ์
รถเบนซ์แกะดูหน่อยสิ
รถเบนซ์
รางวัลที่ออกรางวัลที่ออกได้แก่
ได้แก่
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 มาม่า
ที่ลาไหวหลวงพ่ออยู่ครับพี่น้องครับ
โอ้ย
อีกสักครู่ก็จะออกมา check sound นะครับคุณน่ะซื้อเพิ่นให้หลวงพ่อโบ
ต้องหันเบิ้งอุ้งอุ้งยิงไปแล้วไปมาเบิ้งอุกอังมาอุกอังแล้วมาแกะน่ะแล้วนอกมาเนี่ยเออดาราก็นักร้องใส่กัน
ย คักอีหลีคักอีหลี
ทองอะไรนะ ทองม้วนเหรอคิดว่าแต่ทองนะ
ผู้ก็งามงาม
อ้าวใครอยากเบิ่งทองนะมาเด็กอะ
วันนี้สิพาไปเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าเวทีครับ
สองสามรางวัลที่ออกได้แก่
ผู้หลักผู้ใหญ่ครับจากพิธีกรในพิธีการพร้อมด้วยผู้นำชุมชนแต่ผู้นำท้องถิ่นนะอ่าตอนนี้ท่านก็ได้นำผู้หลักผู้ใหญ่เข้าสู่เวทีผู้นำผู้เกียรติครับ ในลำต่อจากนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับทางคณะกรรมการผู้จัดการของเจ้าที่ก่อนที่แขกครับ
ขอกราบสวัสดีพี่น้องนะครับที่รับแฟนเพลงแฟนหมอลำที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเออในเวลาวันนี้เนาะครับพี่น้องหลายๆนะครับว่าที่งานนะครับเฮ็ดแผนนะครับเป็นไปแล้วเสร็จไปนะครับเพื่อไม่เสียเวลาเวลานะครับผมครับในนามของผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนนะครับผู้ข้าขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านผู้กำกับสภอุทุมพรพิสัยนะครับผมท่านพันตำรวจเอกนิติการพรศักดิ์นะครับ
อันนี้ก็เป็นของกินครับ
แล้วก็ท่านตัวแทนนายประวิตรจารุรัชกุลนะครับ ผมท่านสจแบงค์ปาริโชคจารุรัชกุลนะครับ ตัวแทนของท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับผมทีนี้นะฮะท่านก็เดินทางมานะครับ
เวทีครับทางนั้นเวทีคนซื้อบัตรก็ไปหลายแล้วนะครับพี่น้องครับ
ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลานะครับ ผมก็ให้เรียนเชิญท่านนะครับได้กล่าว
ทางโน้นออมแอมออมแอมออมแอมกับ
ครับเปิดงานสลับภาพยนตร์วันนี้ครับเพื่อบ่เป็นเสีย
คำแพงกำลังเชียร์รางวัลใหญ่อยู่นะครับทางนี้เราก็มีรางวัลใหญ่ของเราอยู่นะครับ
เวลาเวลาพี่น้องแฟนคลับ FC สาวหน่อยเนาะ ครับสิได้เบิ่งหมอลำกันเร็วขึ้นนะครับผมกับคงจะครับมอบหน้าที่ให้ท่านผู้กำกับได้ทักทายและกับปราศรัยกับพี่น้องก่อนในช่วงนี้กันแล้วกันครับ
ผ่านไปผ่านมานะครับ มาตัก ตักไข่นะครับไข่ปลาพาโชคนะครับอะไข่ปลาคาเวียร์สุดยอดเลยครับเมื่อกี้ได้ทั้งขันได้ทั้งหวดไปแล้ว
ครับขอ กราบนมัสการพระคุณเจ้าพระคุณผู้ทรเคารพอย่างสูงครับ
นะครับพัดลมก็ไปแล้ว
ครับกราบเรียนท่านทวีโชค
นะครับอ้าว นะครับ ก่อนซื้อตั๋วนะครับก็แวะสักนิดหน่อยนะครับ
จารุรัชกุล ท่านสจแบงค์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วน.